อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารของมนุษย์ การย่อยอาหารในทางเดินอาหารของมนุษย์ หมายถึงการแปรสภาพของสารอาหารที่มีโมเลกุลใหญ่และละลายน้ำไม่ได้ ให้เป็นสารอาหารที่มีโมเลกุลเล็ก จนสามารถละลายน้ำได้ และดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยอาศัยกระบวนการทางเชิงกล และกระบวนการทางเคมี ระบบย่อยอาหารประกอบด้วยอวัยวะหลาย ๆ อวัยวะ ได้แก่ ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ตับ ตับอ่อน ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ซึ่งอวัยวะบางอวัยวะไม่มีการย่อย แต่เกี่ยวข้องกับทางเดินอาหาร การย่อยอาหารเป็นกระบวนการที่ทำให้อาหารที่มีโมเลกุลใหญ่มีขนาดเล็กสามารถซึมเข้าสู่เซลล์ได้ การย่อยมีสองลักษณะคือ 1. การย่อยเชิงกล เป็นการย่อยอาหารโดยไม่ใช้เอนไซม์มาช่วย แต่เป็นการบดเคี้ยวให้อาหารมีขนาดเล็กลง ได้แก่ การบดเคี้ยวอาหารในปาก 2. การย่อยทางเคมี เป็นการย่อยที่ต้องใช้เอนไซม์หรือน้ำย่อยมาช่วยทำให้โมเลกุลของอาหารมีขนาดเล็กลง เช่น การเปลี่ยนโมเลกุลของแป้งเป็นน้ำตาล สารและเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการย่อยในกระเพาะอาหาร 1. กรดไฮโดรคลอริก มีค่า pH อยู่ระหว่าง 0.9 ถึง 2.0 2. เพปซิโนเจน เป็นโปรเอนไซม์ ต้องได้รับกรดไฮโดรคลอริก จึงเปลี่ยนเป็นเพปซินสำหรับย่อยโปรตีนเป็นเพปไทด์ ซึ่งประกอบด้วยกรดอะมิโน 4-12 โมเลกุล 3. โปรเรนนิน เป็นโปรเอนไซม์ ต้องได้รับกรดไฮโดรคลอริก จึงเปลี่ยนเป็นเรนนินสำหรับย่อยโปรตีนในน้ำนม 4. ไลเปส สร้างขึ้นในปริมาณน้อยมาก เพราะสภาพเป็นกรดของกระเพาะอาหาร 5. แกสตริน เป็นฮอร์โมนที่สร้างจากเซลล์ในกระเพาะอาหาร ทำหน้าที่กระตุ้นให้พาไรทัลเซลล์หลั่งกรดไฮโดรคลอริกออกมา บริเวณปาก ปากเป็นอวัยวะแรกของระบบย่อยอาหาร ภายในปากจะมีส่วนประกอบดังนี้ ฟันทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง ต่อมน้ำลายจะขับน้ำลายซึ่งมีน้ำย่อยไทยาลิน ออกมาคลุกเคล้ากับอาหาร และช่วยในการย่อยอาหารจำพวกแป้งให้เป็นน้ำตาล ลิ้นจะช่วยกวาดหรือคลุกเคล้าอาหาร และส่งอาหารที่เคี้ยวลงสู่หลอดอาหาร บริเวณกระเพาะอาหาร หลอดอาหาร ท่อลำเลียงอาหารอยู่ด้านหลังของหลอดลม และทะลุกระบังลมไปต่อกับปลายบนของกระเพาะอาหาร ทำหน้าที่ลำเลียงอาหารที่เคี้ยวแล้วลงสู่กระเพาะอาหาร โดยการบีบรัดของผนังกล้ามเนื้อ กระเพาะอาหารเป็นอวัยวะที่ต่อจากหลอดอาหาร ในกระเพาะจะขับน้ำย่อยเปปซิน ซึ่งจะย่อยอาหารโปรตีนเป็นส่วนใหญ่ โดยใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง จากนั้นจะส่งต่อไปยังลำไส้เล็ก บริเวณลำไส้เล็ก ลำไส้เล็ก การย่อยและดูดซึมอาหารส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่นี่ ลำไส้เล็กมีรูปร่างเป็นท่อยาวประมาณ 15 ฟุต มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1 นิ้ว แบ่งเป็น 3 ตอน คือ ตอนต้น ตอนกลาง และตอนปลาย ภายในลำไส้เล็กจะมีส่วนที่ยื่นออกมาจำนวนมาก เรียกว่าวิลไล ภายในวิลไลมีเส้นเลือดฝอยและน้ำเหลืองช่วยดูดซึมอาหารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กเข้าสู่เซลล์ การย่อยอาหารในลำไส้เล็กเป็นการย่อยขั้นสุดท้าย ซึ่งต้องอาศัยเอนไซม์จากลำไส้เล็กเองและจากตับอ่อนในการย่อยอาหารประเภทแป้ง ไขมัน และโปรตีน นอกจากนี้ยังมีน้ำดีซึ่งสร้างโดยตับและสะสมไว้ในถุงน้ำดี อาหารที่ย่อยแล้วซึมเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย อาหารที่เหลือจากการถูกดูดซึมจะเคลื่อนที่ลงสู่ลำไส้ใหญ่เพื่อถ่ายออกจากร่างกายเป็นอุจจาระต่อไป บริเวณลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่เป็นส่วนสุดท้ายของระบบย่อยอาหาร อยู่ติดกับลำไส้เล็ก ซึ่งรอยต่อจะมีไส้ติ่งติดอยู่ในลำไส้ใหญ่ จะไม่มีการย่อยอาหาร แต่จะมีการดูดซึมน้ำเข้าสู่ร่างกาย และส่งกากอาหารที่เหลือออกสู่ทวารหนักเป็นอุจจาระ ความผิดปกติของทางเดินอาหารในมนุษย์ โรคกระเพาะอาหาร ภาวะที่เกิดจากแผลบริเวณเยื่อบุกระเพาะอาหาร หรือเยื่อบุลำไส้เล็กส่วนต้น จากความเป็นกรดของกระเพาะอาหาร จะเกิดอาการปวด จุกแน่นท้อง แสบ หรือรู้สึกตื้อ อิ่มเร็ว อาการจะเกิดบริเวณใต้ลิ้นปี่หรือช่องท้องส่วนบนเหนือต่อสะดือ เป็นอาการที่พบบ่อยที่สุด มักเป็นเวลาท้องว่าง เวลาอิ่ม หรือเวลาหิว อาการจึงเป็นเฉพาะบางช่วงเวลาของวัน มักจะบรรเทาได้ด้วยอาหารหรือยาลดกรด หรือยาปรับการทำงานของกระเพาะอาหาร นิ่วในถุงน้ำดี ภาวะไม่สมดุลของสารประกอบในน้ำดี ที่เกิดจากการตกผลึกของหินปูน คอเลสเตอรอล และบิลิรูบิน สารเคมีชนิดหนึ่งที่ให้สีเหลืองออกน้ำตาล เกิดจากการแตกตัวหรือการตายของเซลล์เม็ดเลือดแดงในหลอดเลือด ที่มีอยู่ในน้ำดี ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดการตกผลึกของสารเหล่านี้ เชื่อว่าเกิดจากการติดเชื้อของทางเดินน้ำดี ดีซ่าน ปริมาณสารบิลิรูในเลือดสูงกว่าปกติ เป็นอาการป่วยที่เยื่อบุตาขาว เนื้อเยื่อและผิวหนังของผู้ป่วยกลายเป็นสีเหลือง เรียกอีกชื่อหนึ่งคือ ภาวะตัวเหลือง ตาเหลือง เกิดจากการมีปริมาณสารบิลิรูบินในกระแสเลือดมากเกินไป มาจากหลายสาเหตุ หรือจากการเจ็บป่วยอื่นๆ โดยส่วนใหญ่เกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของตับ ระบบน้ำดี และเซลล์เม็ดเลือดแดง โรคกรดไหลย้อน ภาวะที่มีน้ำย่อยจากกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นไปยังหลอดอาหาร เป็นโรคที่เกิดจากการไหลย้อนของสารคัดหลั่งในกระเพาะอาหาร ไม่ว่าจะเป็นกรดหรือแก๊ส กลับไปที่หลอดอาหาร ซึ่งโดยปกติร่างกายคนเราจะมีการไหลย้อนของกรดในอาหารขึ้นไปในหลอดอาหารอยู่บ้าง โดยเฉพาะหลังรับประทานอาหาร แต่ผู้ที่เป็นโรคนี้จะมีปริมาณกรดที่ย้อนมากขึ้น หรือย้อนบ่อยกว่าผู้ที่ไม่เป็นโรค หรือหลอดอาหารมีความไวต่อกรดมากขึ้น แม้ว่าจะมีปริมาณกรดที่ย้อนขึ้นไปไม่มากกว่าปกติ